ของขวัญที่กามเทพประจำตัวกำลังจะนำมามอบให้กับคุณคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับไพ่ที่ออกมาหรือเปล่านะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินขึ้นมาอีก1ใบแล้วก็2ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินขึ้นมานะคะ กามเทพน่าจะนำพาใครบางคนนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ให้มาพบเจอกับคุณคนที่มีความรักความหวังดี ความปรารถนาดีความจริงใจนะคะ พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป แม้ว่าในทางเดินของชีวิตคู่ จะมีปัญหามีอุปสรรคมากมายขนาดไหน ก็พร้อมที่จะเดินเคียงคู่กันไปไม่ทอดทิ้งกันนะคะ เรามาดูกันเนาะว่าคุณได้พบเจอเขาแล้วหรือยัง หรือว่ากำลังจะได้พบเจอ 10 เหรียญนะคะ ตัวคุณอาจจะ มาจากครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวไหม มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา หรืออาจจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวไหมนะคะ 3ถ้วยคุณจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับเขา หรืออาจจะหมายถึงคุณกับเขารู้จักกันแล้วได้พบเจอกันแล้วก็ได้นะคะ 3ถ้วยตรงนี้ถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอกันก็หมายถึงว่าคุณจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับเขา แต่ถ้าเคยพบเจอกันแล้วนะคะ ก็หมายถึงตัวคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันใช้ร่วมกันนั่นเองนะคะ มาทั้ง1ถ้วย2ถ้วยแล้วก็3ถ้วยนะคะ ไพ่ของความผูกพัน ไพ่ของความรัก ไพ่ของมิตรภาพนะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งคู่ชีวิตนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่กามเทพประจำตัวคุณจะนำพาให้มาพบเจอกับคุณนะคะ ความรักมิตรภาพคู่ชีวิต การร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะ คิดถึงกัน จินตนาการถึงกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตรงใจนะคะ หรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันคล้ายกันก็ได้นะคะ เป็นคนทางไกล คนที่เฝ้ามอง คนที่รอคอย คุณอาจจะเป็นสิ่งที่เขารอคอย คุณอาจจะเป็นข่าวดีในชีวิตที่เขารอคอยนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ มีความตั้งใจ มีความแน่วแน่ ที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ มาหาคุณติดต่อมาหาคุณ หรือว่าคุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขาที่เขาจะต้องเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ Judgment นะคะ เป็นชะตาฟ้าลิขิตแล้ว คุณทั้งสองคนจะต้องได้มาพบเจอกัน มาคบกันนะคะ มาเรียนรู้บททดสอบความรักที่มีร่วมกันนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้าคอยนะคะ คนที่คุณภาวนา คนที่คุณขอพรให้ได้พบเจอนะคะ รักที่ดี รักที่ใช่ คนที่คู่ควร คนที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วก็จับมือกันก้าวผ่านไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นโสดนะคะ The Star ครองตัวเป็นโสดเพื่อรอคอยคนที่รักคนที่เป็นคู่ชีวิตของกันและกันจริงๆนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ คนที่แน่วแน่ตั้งใจนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ใจร้อนด้วยนะคะ อีกไม่นานเขาจะเดินทางมาหาคุณแน่ๆ มาทั้งอัศวินถือไม้แล้วก็อัศวินถือดาบ คนที่ถึงแม้ว่าบุคลิกภายนอกจะเป็นคนผงผางใจร้อน แต่ว่าจิตใจภายในของเขาหรือว่าจิตวิญญาณของเขา หรือว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขาจะเป็นคนอ่อนหวานโรแมนติกนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ ที่เหนี่ยวนำหรือว่าดึงให้เขาเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนตรงๆผงผาง เป็นคนใจร้อนนะคะ ส่วนตัวคุณเป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนโรแมนติก เป็นคนจริงใจอ่อนโยน ก็เลยละลายหัวใจที่แข็งกระด้างของเขาได้นั่นเองนะคะ ของขวัญที่กามเทพประจำตัวกำลังจะนำมามอบให้กับคุณก็คือคู่ชีวิตคนที่จะมาเป็นคนรักคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ ตัวคุณกับเขาอาจจะพบเจอกันแล้วหรือว่ายังไม่ได้พบเจอกันก็ได้นะคะ เขาคนนั้นมีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันแล้ว ตอนนี้คุณกับเขายังอยู่ห่างไกลกัน ยังคงเฝ้ามอง ยังคงรอคอยที่จะได้มาพบเจอกันนะคะ เป็นคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาอุปสรรคมาร่วมกันนะคะ จนมั่นใจแน่ใจแล้วว่าคุณคือคู่ชีวิตของกันและกันที่จะมาตอบโจทย์นะคะ ที่จะมาเติมเต็มให้กันและกัน คนหนึ่งเป็นคนใจร้อน เป็นคนผงผาง เป็นคนแน่วแน่ตั้งใจ ในขณะที่อีกคนเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจนะคะ เป็นน้ำร้อน เป็นน้ำเย็นให้แก่กันและกันเนาะ แต่ว่าถ้าคุณทั้งสองคนยังไม่ได้พบเจอกันนะคะ พลังงานของเขาก็กำลังจะเดินทางมาพบเจอกับคุณ เป็นเหมือนฟ้ากำหนดไว้ เป็นเหมือนกามเทพนำพาให้ได้มาพบเจอกัน เป็นคนที่คุณกับเขาต่างขอพรให้มาเจอคู่แท้ที่มีความเข้ากัน มีความเหมือนกันนะคะ เป็นคนในฝันในจินตนาการที่เฝ้ารอเฝ้าคอยที่จะได้พบเจอเพื่อมาเติมเต็มกันและกันนะคะ และนี่คือของขวัญที่กามเทพประจำตัวของคุณกำลังจะนำมามอบให้กับคุณนะคะ